โอสเราโงกุลนะวันนี้เราก็จะช่วยตามหากาละเอ้ยไม่ใช่ผิดเรื่องเรา naruto โอเคครับผมทุกคน เรามาต่อกันใน naruto Ultimate Ninja นะครับผมใน part ที่ 4 กันแล้วนะฮะ part นี้หลังจาก ที่เราได้สู้กับคิสเมะ part ที่แล้วที่เราได้เล่นเป็นทีมของ ทีมไหนแล้ววะสัตว์ ทีมไก่มั้งไอ้เหี้ยจะไม่ได้เฉยเลยวะ โอเคฮะเราจะไปตามหาเป็นทีมนารูโตะต่อนะครับทีนี้ คาคาชิ กาละเรากำลังไปนะ นารูโตะ ช้างหน่อยสิ ไม่ต้องรีบขนาดนั้นก็ได้ใจเย็นนะ ไม่ได้แล้วล่ะ เราต้องรีบไปตามหากาละนะครับผม part ที่แล้วมีคิสเมะมาขัดขวางเอาไว้นะฮะ part นี้เราเจอกับใครเราไปดูกันนะผม ต้องเดินทางกันไกลให้ผมตัดแล้วกันเราอาจจะได้สู้กับพวกแสงอุตสาต้องเตรียมตัวให้พร้อมนะไม่มีอะไรต้องเป็นห่วงหรอก ฉันอยู่กับนาย โอ้ ไปไหนวะเนี่ย ทางนี้ไปทางคิริใช่ไหมทางเนี้ย มันอาจจะมีกับดักอยู่ทุกที่เลยนะระวังตัวด้วย ได้ cutscene วะเฮ้ยหมอกอีกแล้วเหรอ คิตามิอีกเหรอ นานี่
This is...
นี่มัน คาคาชิรู้จักเหรอคาชิ
Kakashi-sensei, what's the matter?
จานเกิดอะไรขึ้น
Careful, everyone.
ทุกคนระวังตัวด้วยนะ
Huh?
ฮะ หนึ่งในแสงอุตสาหอ่าฮะลูกพี่กูนี่เอง อะไรนะ คิซาเมะเขาคู่กับอิทาจินะครับผม
So soon?
มาแล้วสินะ
This is
หมอนี่
Itachi Uchiha.
อุจิฮะอิทาจิ
Kakashi,
คาคาชิ
Naruto,
นารูโตะ
it's been a while.
ไม่เจอกันนานเลยนะครับ
It wasn't enough for you, huh?
ยังไม่พอ สำหรับ แกเลยเนี่ยฮะ
You had to go after Gaara as well?
ไปหากาละ แกจะมาขวางฉันหรือไง
Destroy every last one of you!
ฉันจะ ทำลายพวกแกทุกตัว จุด จุดจุด
It's time you came with me, Naruto.
คราวนี้นายจะต้องมากับฉันนะนารูโตะ
Don't mess with me!
อย่ามาทะลึ่งบ้องนะเว้ย
Calm down, Naruto.
ใจเย็นสินารูโตะ
I'll take care of him.
เดี๋ยวฉันจะดูแลหมอนี่เอง
What?
อะไรกันนะอาจารย์
That said, I don't mean you should just stand by and watch.
ก็อย่างที่ ฉันบอกนั่นแหละฉันไม่ได้หมายถึงว่าให้นายยืนดูเฉยๆ
I need you for backup.
ฉันต้องการให้นายเป็นกำลังเสริมฉัน
I'd like to send you on ahead,
ฉันก็อยากจะให้นายมุ่งไปก่อนนะแต่ว่า
but I don't think I can take him alone.
ฉันไม่คิดว่าฉันจะจัดการมันได้ด้วยตัวคนเดียวนะไอ้หมอนี่เนี่ย มันคือคาถาลวงตาที่แกร่งที่สุดในโคโนฮะรองจาก ชิซุย นะผม
All right!
ก็ได้ สองคนนะเรามาสี่ไม่ใช่เหรอได้สู้สองนะผมเป็น คาคาชินะครับคาคาชิเคยสู้กับอิทาจิมาแล้วซึ่ง ตอนนั้นนี่คือน่วมครับผมติดอยู่ใน ภาพมายาสองวันปะ48
Go!
ชั่วโมงปะ ภาพลวงตามาลิเจอกันหน่อยรอบนี้ไม่แพ้หรอก
Too weak.
กูก็มี กระสุนไม่ใช่กระสุนแต่กูมีเนตรแหวนเหมือนกันนะ มาทะลึงบ้องเอานี่ไปกิน เข้าไปใกล้ครับผม ปลดอาวุธจับ
Behind you!
ข้างหลังแกต่างหากหลับไปสิ ยังไม่สู้ยังไม่สู้ยังอ่อนให้หรือไงวะเนี่ยฮะ ตัดสายฟ้า ยังอีกยังไม่สู้กูอีกเกิดอะไรขึ้นเนี่ยฮะอิทาจิ ตัวปลอมหรือเปล่าตัวปลอมหรือเปล่าขัดตัดสายฟ้าโขกไป ชาร์จ Lightning Blade เรียบร้อยจังหวะนี้ได้เวลาปิดฉาก เอาปิดฉากไม่ได้เหรอ อะไรวะเนี่ยมันไม่ใช่ทำให้ตายซะงั้นงั้นก็ ปาดคอเลยละกัน naruto ฉันให้นายรัฐฝากด้วยล่ะ เรียบร้อยปิว ทำไมอิทาจิมัน
Well, I did win, right?
ไม่สู้วะ
Something feels strange.
รู้สึกแปลกๆแฮะเราอยู่ในคาถาลวงตามันเอามาจับเวลาด้วยเนี่ย80 วิผมไม่ได้อ่าน เลือดเรามี 99.99% นะผมเวลาเราใช้ไป58เหลือประมาณ22วินาทีโบนัส 3,770 เยี่ยม awesome มันได้มีให้เลือกโหมดยากโหมดง่ายแต่ บางตัวก็เก่งทำไมอิทาจิมันไม่สู้วะหรือว่าเราไม่ปล่อยเวลาให้มันสู้เราแบบบุกรัวๆเลย
Well done, Kakashi.
ทำได้ดี มากคาคาชิ
You do know your way around a fight.
รู้วิธีต่อสู้กับเนตรแล้วสินะ
Itachi,
อิทาจิ
you.
นายนะ
That's as far as we go this time.
ผมว่าเวลาเราคงหมดแล้วนะครับคราวนี้ เอาอีกแล้วมายื้อเวลากูเฉยๆแน่เลยเนี่ยสองตัวพวกมึง บอกเวลาเหรอ
He vanished!
มันหายไปอีกแล้วอ่ะ
The way he retreated.
Yes.
เอ้ยใช่แล้วล่ะ
Apparently he was here only to buy time.
ที่เขามา ดูเหมือนจะเป็นแค่การซื้อเวลานะ ไม่ได้จะมาสู้อะไร
Buy time?
ซื้อเวลาอย่างเงี้ยเหรอคะ เอา จุดจุดจุดใส่ไปเลยดอกนึง
When you consider his tactics,
ตัดสินใจจากแท็กติกเขาแล้วเนี่ยนะฉันว่า
there's no doubt
ไม่ต้องสืบเลยล่ะ
they've already started extracting the tailed beast.
พวกเขากำลังจะแยก สัตว์หางเหมือนกับดูดสัตว์หางออกจากร่างอะไรมันนะฮะ
Presumably trying to create a new Jinchuriki.
สันนิษฐานว่าพยายามจะ สร้างร่างสถิตคนใหม่
Tailed beasts?
สัตว์หาง
Jinchuriki? What are those?
ร่างสถิตมันคืออะไรกันอะเอ้าไอ้ซากุระไม่รู้จริงดิ ก็มันเล่าให้คนเล่นฟังว่า
Tailed beasts are mysterious creatures like Shukaku and the Nine-Tails.
สัตว์ หางก็คือสิ่งที่สร้างมาอย่างปริศนา เหมือนกับชูคาคุ และก็ไอ้ก้าวหางนะ
The Nine Tails.
ก้าวหางอย่างนั้นเหรอ
Tailed beasts are huge concentrations of chakra.
สัตว์หางน่ะ สร้างขึ้นมาจากจักระอัน ยิ่งใหญ่มหาศาลรวมกัน
During the Great War, every nation competed for their control.
อยู่ในช่วงสงครามโลกและทุกหมู่บ้านก็ต้องการที่จะควบคุมมันให้ได้ เพื่อใช้เป็นอาวุธในสงครามนะผม
Control? Is it possible to wield these
ควบคุมมันเหรอ มันเป็นไปได้ด้วยเนี่ยที่จะควบคุมจักระที่มีความหนาแน่นขนาดนี้
concentrations of chakra?
In the end,
แต่ในที่สุด
no.
ไ
No one managed it.
ม่มีใครสามารถจัดการกับมันได้
But at one time, people did try to control them
มีครั้งหนึ่งที่พวกเขาจะพยายามจะควบคุมมัน
by sealing the tailed beasts in humans.
โดยการ ผนึกสถางลงไปในร่างของมนุษย์ นานี้นั่นแหละฮะคือ
And people in whom tailed beasts are sealed,
และผู้คนที่โดนสัตว์หางผนึกไว้เหมือนกับกาละ
like Gaara, are called
ถูกเรียกว่า
Jinchuriki.
ร่างสถิต อ่ะฮะ naruto บอก ไม่ต้องพูด
Naruto.
คิดในใจนะผม naruto นี่ นาย
How are the tailed beasts extracted?
แล้วจะเป็นยังไงเมื่อสัตว์หางถูกแยกตัวไปเหรอฮะ
Sakura?
ซากุระ
It takes a sealing jutsu strong enough to counterbalance the tailed beast's power, and a lot of time.
มันจะต้อง ใช้วิชาผนึกที่แข็งแกร่ง พอ จะควบคุมพลังของสัตว์หางแล้วก็ต้องใช้เวลานานนะ เหมือนใช้แบบคาถาผนึกเพื่อแยกสัตว์หางออกมาอีกทีนึงนะผม
But were things to reach that point,
เมื่อถึงจุดนั้นแล้วล่ะก็
then the Jinchuriki...
ร่างสถิต
You don't mean...
จะบอกนะว่า
That's right, dear.
ใช่แล้วล่ะเจหนู
Once the tailed beast is extracted,
เมื่อสัตว์หางถูกแยกออกมาจากร่าง
they die.
พวกเขาก็จะต้องตาย
No.
ไม่นะ งั้นก็
You're always quick to cry, huh, Sakura?
เฮ้ย
Hey, don't worry.
ซากุระน้ำตาตื้นไปไหนเนี่ยไม่ต้องห่วงนะ
I promise I'm gonna save Gaara.
ฉัน สัญญาแล้วนะว่าฉันจะไปช่วยการะ
Don't you get it? Naruto, I'm concerned!
ไม่เข้าใจหรือไงนารูโตะฉันเป็นห่วงเกี่ยวกับ
Kakashi-sensei,
จารย์คา ชิ
we better hurry.
เราควรรีบไปนะครับ
Naruto.
โตะ ไม่ฟังกูเลยเพื่อนเขาเป็นห่วงนะ กาละมันทุยซากุระไม่ได้เป็นห่วงกาละนะผมกาละมันน่าจะเป็นห่วงนาโตะอะไรเมื่อกี้ดูทรง เฮ้ยนี่มันผนึก5วิถีนี่ ยัน5ทิศผนึก5ทิศหรือ5วิถีอะผมจำนี่ไงกาละ อยู่ใน ฐานทัพลับของสังกุษานะครับผมอยู่กันอีกคนอ่ะ1 2 3 4 5 6 7ภายใน2คนวะ คนวะนี่ไงมาแล้ว
Itachi, Kisame.
อิทาจิ คิซาเมะ
You delayed them.
ไปยื้อเวลาพวกมันแล้วสินะ ทำได้ดีมากเสียงไข่วะฟังไม่ออกเลย
No, it was fun.
ไม่ มันสนุก จะตายห่า
I hadn't fought him in a while.
ผมนี่อยากจะสู้ต่ออีกสักนิดเลย ฮะ
It's true we bought ourselves some time,
ก็จริงนะ
but they'll arrive here shortly.
ที่เราไปยื้อเวลาพวกมันได้อะ แต่เดี๋ยวนี้สุดพวกมันก็จะมาถึงเร็วๆนี้แหละ
I know.
ฉันรู้อยู่แล้วนะ
We'll begin sealing the One Tail now.
งั้นเรามาเริ่มผนึกหางเดียวกันเลยไหม เอาแล้ว วิชาผนึก ชื่อท่าอะไรแล้ววะ ภาษาไทยอะ เดี๋ยวรอดู
Right.
ก็
Sealing Jutsu.
วิชาคาถาผนึก
Nine Phantom Dragons.
วิถีเก้ามังกรมายาไอ้ที่อะไรสักอย่างอะคาถาผนึกมังกรมายาเก้าหัวควยอะไรเนี่ยมาแล้วเนี่ย9ตัวเห็นไหม1 2 3 1 2 3 4 5 6 7 8เฮียนับไม่ครบ โดนเข้าแล้ว แย่แล้วล่ะเราต้องมาช่วยให้เร็วที่สุดไม่งั้นการะเดี้ยงแน่ ไอ้นี่คือจิตใต้สำนึกของร่างสถิตหรือเปล่าอะเห็นมีแค่ naruto
What is
กาละแล้วก็ไอ้สิบหางอะ
this place?
สิบหางโอบิโตะก็มาที่นี่ได้เหมือนกัน ไปเจอกับ naruto และกาละก็มาได้ผมว่ามันน่าจะเป็น จิตใต้สำนึกของพวกสันหางอะ ที่นี่มันอะไรกัน
Why
ทำไมฉันต้องไปอยู่ที่นี่เนี่ย
am I here?
เอ้ากระจกแล้วนะเห็นตัวเอง
Is that
นั่นมัน
me?
ฉันนี่นา
That's me.
ฉันกำลัง
Wanting to be needed by someone.
อยากจะเจอใครสักคนอย่างนั้นเหรอ
Why?
ทำไมกัน
Why did I want that?
ทำไมฉันถึงต้องการอะไรแบบนี้ด้วย
Why do I
ทำไมฉันถึง ฉันเนี่ยนะ เอ้า ไปเป็น naruto สมัยเด็กเฉยเลย
Yes.
ใช่แล้ว
I wanted to be
ฉันอยากจะเป็นอย่าง
like him.
ไอ้หมอนั่นน่ะ
Protect everyone.
ปกป้องทุกคน
Be acknowledged by everyone.
เป็นที่ยอมรับของทุกคน
And like him, I
และเหมือนกับเขาฉัน น่ะ ฉันต้องการที่
wanted.
มึงไม่พูดให้จบสักทีว่าอะไรกูงงจัดเลยมึงฉันอยู่หลายรอบแล้วนะ <laughs> มันจะสื่ออ้าวล่วงแล้วเหรอเสียงใครพับลงไปเมื่อกี้
Kakashi-sensei,
อาจารย์คาชิ
how much further until we get where we're going?
อีกนานแค่ไหนเราถึงจะถึงที่นั่นเนี่ย
From here?
จากที่นี่อะนะ
Not very far.
ไม่ไกลแล้วล่ะ
Good.
งั้นก็ดี
Just hang on, Gaara.
รอฉัน ก่อนนะกาละ
We'll have you out of there in no time.
เราจะพานายไปออกมาเดี๋ยวนี้แหละ โยเป็นไรชอบจุดๆบ่อยยังเลย อึ้งอ่ะ อึ้งทึ่งเสียว โอเค ไปครับผมทุกคน กาละแย่แล้วตอนนี้ แถมยังมีไอ้ผนึกบ้านั่นอีก เฮ้ย มีพ่อค้าด้วยแฮะ
Oh, hey!
ดูซิมีอะไรขาย ที่เพิ่มเลือด เราควรจะ สักหน่อยไหม เอาข้อ2อัน มีเงินเยอะ โอเค ไป ไว้เพิ่มเลือด
Thanks!
ขอบใจนะ ได้เลยครับ ไม่ยืนอะไรตรงนี้วะเนี่ย เดี๋ยวให้หยิบกบ เฮ้ย น้ำมันคางคก นี่มันเซียนกบ ชัดๆเลย มีน้ำมันคางคกติดตัวด้วย เอามาถึงเร็วจัด เอานั่นทีมไกลมาถึงก่อนเราได้ไงวะ
This is a barrier, isn't it?
นี่มันบาเลียหรืออะไรกันแน่เนี่ย
You're right. I guess the first order of business will be breaking it.
ไปแล้ว ละ ฉันว่านี่แหละนะ คือธุระที่เราต้องมาจัดการมัน
But how?
แต่จัดการมันยังไงอะ
It's a 5-seal barrier.
มันคือผนึก5วิถี
Huh?
ฮะ มาแล้วครับผม8คนแล้วจังหวะนี้
You're late, Kakashi.
มาสายนะคาคาชิ
Well, you see,
โทษทีพอดีว่า
we ran into a little trouble along the way.
เจอปัญหาระหว่างทางนิดหน่อยนะ
Naruto! Sakura!
naruto สกุระ
Hey!
เฮ้ว่าไงคิวหนา
Everyone's here, so you arrived ahead of us.
ทุกคนอยู่ที่นี่ แล้ว งั้นเราก็ไปกันเลยนะ
Sorry to rush you here, Kakashi, but how do we get past this barrier?
ขอโทษ ที่เร่งนะคาคาชิแต่ว่าเราจะผ่านไอ้หมอนี่ไปได้ยังไงเนี่ยฮะ
A five-seal barrier is established by placing down 5 tags, each marked with the forbidden character.
ไอ้ บาเรียเนี่ย มันคือ ผนึก5 วิถีอะที่มียันผนึกแปะอยู่ จากใครก็ไม่รู้อะ
One of these is right in front of us. There are 4 others.
หนึ่ง อันนี่อยู่ข้างหน้าเรา นี่เอง
We'll need to peel off every one of them.
เหลืออีก 4 อันที่เราจะต้องไปดึงมันออกนะทุกคน
I see. In that case...
อย่างนั้นเหรอ ถ้าเป็นอย่างนี้แล้วก็
Byakugan!
เบี้ยวคุกัน เนี่ยสีขาวครับผม เจอแล้ว1เจอแล้ว2 3เอ๊ะมันอยู่ใกล้ๆกันหรือเปล่าเนี่ยไอ้2อันนี้ เหมือนมันตัดมานิดเดียวเองนะ
I see them.
ผมเห็นแล้วครับ
Good. Leave the seals to us.
เห็นก็ดี
We'll get the barrier down in a jiff.
ปล่อยเรื่องไอ้ที่ผนึกเนี่ยให้ฉันเอง แล้วก็พวกนายก็คอย ทำลายไอ้ทางเข้านี้แล้วกันโอเคเราพึ่งนายอยู่นะ
We're counting on you. Okay.
โอเค
Team Guy onward with the full power of youth!
ทีม ไก พลังแห่งวัยรุ่นไปกันเถอะเอาละครับผม มาเร่าร้อนกันซะจริงทีม นะ
We'll wait here until Guy and the others contact us.
เดี๋ยวเราจะรออยู่ตรงนี้นะจนกว่าพวกกายจะทำเสร็จแล้วก็ติดต่อเรามานะ
But we're almost there!
แต่เราจะถึงอยู่แล้วเนี่ยมันอยู่อีกแค่เอื้อมมือ โยะแม่งจุดจุดจุด5รอบได้แล้วนะ อึ้งในตัวนาโตะแล้วสิพอรู้ว่าเป็นสัตว์หางน่ะ ทำไมเพลงต้อง
Kakashi, why is that boy trying so hard to save Gaara?
คาคาชิ ทำไมไอ้หนู นี่ถึงพยายามอย่างหนักเพื่อที่
He's not even from the same village.
จะช่วยกาละด้วยแต่ทั้งที่ไม่ได้มาจากหมู่บ้านเดียวกันสักหน่อยอ่ะ
He's a Jinchuriki as well.
เขาคือ
The nine-tailed fox is sealed within him.
ร่างสถิตนะครับผมคือร่างสถิตของจิ้งจอกเก้าหางที่อยู่ในตัวเขา
Ah,
เอ้าเพิ่งรู้เหรอ อ๋อเมื่อกี้ยังไม่รู้นะแสดงว่าเพิ่งรู้ตอนนี้
Naruto probably doesn't have any special feelings for the Hidden Sand Village.
naruto อาจจะไม่ได้รู้สึกอะไรพิเศษกับพวกหมู่บ้านสึนะงาคุเระ
But Gaara is a Jinchuriki,
แต่สำหรับการะ เนี่ย
just like him.
คือร่างสถิตที่เหมือนกับเขายังไงล่ะป้า
He understands Gaara better than anyone in the Hidden Sand ever could.
เขา เข้าใจการะกว่าทุกคนที่อยู่ในหมู่บ้านสึนะซะอีก
Because no village has pity for Jinchuriki.
ก็เพราะว่าไม่มีหมู่บ้านไหนที่จะมาคอยสงสารเรา ร่างสถิตแล้วนะครับ ย่าโจ กูไปเรียกป้าเฉยเลยเมื่อกี้
That's why he feels this desperate need to save Gaara.
นี่แหละ ที่เขารู้สึกว่าจะต้องช่วยการะให้จงได้
He's a friend.
เขาคือ เพื่อน
The only friend who's ever felt the same pain Naruto's felt.
เพื่อนคนเดียว ที่เข้าใจความรู้สึก ของการเจ็บปวดที่ naruto เคยรู้สึก
A friend.
เพื่อนอย่างนั้นเหรอ
Ah.
ฮะ
It was my jutsu that sealed the Shukaku in young Gaara.
มัน คือคาถาของ ฉันเองแหละที่ผนึกชูคาคุเข้าไปในการะตอนที่ยังเป็นเด็ก ตอนที่เพิ่งเกิดเลยก็ว่าได้นะผม
I truly thought I was helping my village, but in fact I was jeopardizing its very existence.
ฉันคิดจริงๆนะว่าฉันได้ช่วยหมู่บ้านเอาไว้อะแต่ความจริงแล้วฉันว่าฉันทำให้ชีวิตเจ้าหนูนั้นพัง
And now I find that my people's survival depends on one of those alliances with a foreign land I never trusted.
และตอน นี้ ฉันก็ได้รู้ แล้วว่าคนของฉันจะ รอดมันก็ ขึ้นอยู่ กับหมู่บ้านพันธมิตรที่เราไม่เคยเชื่อใจเขาเลย
I seem to have been wrong about many things,
ฉันอาจจะคิดผิดนะเกี่ยวกับหลายๆอย่างอะไม่แน่ก็ทุกอย่างเลยแหละ
perhaps everything.
No.
ไม่หรอก ครับ
Your life's only just begun.
ชีวิตของย่าเพิ่งจะเริ่มขึ้นเท่านั้นน่ะ
If you've made a mistake, all you have to do is correct it.
ถ้าเกิดว่าทำผิดพลาดแล้วล่ะก็กลับไปแก้ไขให้มันถูกสิครับ
And you're still quite young, Lady Chiyo.
คุณก็ยังเป็นสาวอยู่นะย่าโจ
<laughs>
ว้า ขำเฉย
That's true.
นั่นก็จริง นะ
There may still be something I can do.
มันอาจจะมีอะไรบางอย่างที่ฉันสามารถแก้ได้ก็ได้ เอาว่ะ
Still something I can do.
อาจจะต้องมีบางอย่างที่ฉันทำได้ ทำไมต้องนึกในใจแล้วมีเสียงออกมาด้วย <laughs> แหมคาชี้ปากหวานนะมึงไปชมป้าว่าเป็นสาวเฉยเลยมันเหี่ยวทั้งตัวน่ะ เอ้า
There should be a tag up ahead.
มันน่าจะมียานผนึกอยู่ข้างหน้านี้นะ
Splitting into two teams was okay, but do you think it was a good idea to pair those two together?
แยกกันเป็น 2 ทีมนี่โอเคแล้วเหรอเนี่ย คิดว่า เป็นความคิดที่ดีเหรอที่แบ่งให้2ตัวนั้นไปอยู่ด้วยกัน ไอ้ลี่กับอาจารย์ ไก่
Well, it should be fine.
ไม่เป็นไรหรอก นะ
They don't look like it, but they're both competent when they need to be.
ถึงพวกเขาดู เหมือนจะไม่โอเคนะแต่พวกเขาอยู่ด้วยกันแล้วลงตัวสุดๆเลยแหละเขาคงต้องการอย่างนั้น
Yeah, that's true.
นั่นก็จริงนะ
Right now, we have our own job to do.
ตอนนี้เราต้องไป จัดการงานของเราให้
There isn't much time.
เสร็จนะ มันมีเวลามากแล้วล่ะ
Okay.
ออกคนได้ตัวตึงเลยนะผมบอกเลยถ้าอยู่ด้วยกันน่ะ อย่าให้ได้เอาจริง มันผันเผือครับผมรู้เรื่องไงแต่ต้องคนนั้นเอาจริงอะแล้วผมได้ไปเล่นในนั้นมาด้วยนะไอ้ Naruto Ultimate Ninja Shippuden 5ป่ะไอ้ที่อยู่ใน PS2 อะครับ เนื้อเรื่องมันแทบจะเหมือนกันเลยนะเหมือนกันว่าเอานี่ไงยันอยู่นี่อันนึง เนื้อเรื่องมันเหมือนกันมากเลยเปิดมามีระบบเดินทางผ่านเมืองอะไรเหมือนกันเลย
There should be one more left. Hurry, Tenten.
แต่อีกอันนึงเราต้องรีบไปนะเชนเชน
Right.
โอ้ อันนึงอยู่ไหนวะ กูจะรู้ได้ไงวะเนี่ย ผมขอเดินเช็คแป๊บนึงนะครับผมเผื่อมันแอบอยู่ตรงนี้ อ๋อนี่ไงเจอแล้วอยู่ข้างๆกันเลยฝั่งตรงข้าม ไม่ต้องเดินพ้นไปแมปหน้าสักนิด
Okay, this should do it.
โอเค ได้เวลาดึงมันออกแล้วนะ เฮ้ยอะไรเนี่ย
No.
ไม่
Looks like it isn't going to be that simple.
ดูเหมือนว่ามันจะไม่ง่ายขนาดนั้นนะระวังตัวด้วยเชนเชน
Careful, Tenten.
Huh?
ฮะ
Huh?
ฮะอะไรนะ มาแล้วสินะ
What is this?
ที่มันบ้าอะไรกันเนี่ยเดี๋ยวผมขออธิบายก่อนเลยนะครับผม ไอ้ยันผนึกของพวกแสงอุตสานะครับ มันจะเป็นผนึก5ทิศแล้วถ้าเกิดว่าใครเป็นคนที่ไปดึงยันออกมันก็จะก๊อปปี้ความสามารถของคนนั้นในขณะที่ดึงยันนะครับผมแค่ขณะนั้นนะ ถ้าเกิดว่าเราพัฒนาฝีมือขึ้นไปได้เราก็สามารถจัดการมันได้นะผมแถมมันไม่มีทางที่จะเหนื่อยอะไรด้วยซ้ำ และมันยังมีความสามารถแบบเดียวกับที่เรามีตอนที่ไปดึงยันเลยนะผม ทางเดียวที่จะเอาชนะมันก็คือเราต้องบรรลุไปขั้นหนึ่งนะผม
A trap set by the Akatsuki, apparently.
กับดักของพวกแสงอุตสาอย่างนั้นเหรอ
Seems like they won't let us take down their barrier so easily.
ดูเหมือนว่าจะไม่ ปล่อยให้เราพังบาเรียนั้นง่ายๆสินะ
It's almost as if we were fighting a mirror image of ourselves.
บ้าเหรอเนี่ยจะได้สู้กับตัวเองในกระจกเหรอ
What's wrong?
เป็นไรอะ
Afraid?
กลัวตัวเองอย่างนั้นเหรอ
As if! I'll show that fake the difference between a copy and the real thing.
บ้าเห รอเนี่ยฮะ ใครจะไป กลัวของเซินเจิ้นอย่างนี้วะเนี่ยเป็นแค่ของลอกเลียนแบบอะฉันนี่แหละ เรียวเดียวมาตาฟักอะ
Neji, cover for me!
เนจิ
I'm taking her on.
ปกป้องฉันด้วยนะเดี๋ยวฉันจัดการเอง
All right.
จัดอ้าวต้องเล่นเป็นเทนเทนเหรอครับเนี่ยโอ เค
Let's go!
ไปลุยกันเลยพี่เบ้า มาสิเทนเทนเจอกับเทนอ้าวเจอกับเนจิถ้างั้น สลับฝั่งแล้วผม โอเคชนะได้ภายใน 80วิ
Go!
ได้เลยมันมีรอรีจังหวะนี้ combo หนึ่งดอกโคตรกระจอกเลยครับ ยังไม่หมดหรอกเทนเทนอย่ามาตีตัวเองบ้าเอ้ยเอามานี่ไปพลังมวยอ่อนแปดทิศ คลื่นมวยอ่อน จะหนีไปไหนฟะ ลองดูท่า combo เทนเทนหน่อยโอ้โหมีท่าเดียวกูเชื่อเลยสี่ทางมีท่าเดียวแบบนี้เป็นไง รู้สึกดีแล้วล่ะ ทำอะไรอ่ะ เอากูทำอะไรเหมือนกันลืมเลยท่าเดียวกับมาชิบหายแล้วต้องรีบจัดการมัน เอา combo ไปกิน
Weapon control! Gigantic
ควบคุมอาวุธท่าอะไรวะจำชื่อไม่ได้ ลูกตุ้มยักษ์อ่ะสั่งให้แต่งให้ง่ายๆเลย basic พื้นฐานจังหวะนี้ ขอใช้ท่า combo อื่นดูไม่มีนะครับผมที่ผมกด3ทิศทางเนี่ยมันมาท่าเดียวกันหมดมันเป็นไปได้ยังไงฮะ combo กาอากาศเป็นยังไงล่ะนี่นะ บ้าเอ้ย combo กาอากาศแล้วกูโดน นี่ปิวบ้าเอ้ยเวลาก็จะหมด ไม่ดีแน่ๆเอ้ยเมื่อกี้เวลามันเหมือนจะหยุด เออ เนจิมึงตึงว่ะตึงว่ะตึงว่ะไอ้สัตว์ ฮะขอดูท่านี้หน่อยสิเนจิตื้อเกี่ยวมา เหวี่ยงลงพื้นนะผม มันนี่ ไอหมอนี่อ่ะฝากหน่อยสวย combo กากาต่อ มัน combo ยากเหลือเกิน ฮะ combo เอ้ยท่าหาอะไรวะเนี่ย เฉียแล้วเฉียแล้วลบลบลบ เวลาเหลือ40 วิจังหวะนี้ combo คู่นี่เป็นไง โคตรกากเลยเทนเทนกูไม่เล่นแล้ววันหลังตัวนี้
There's a gigantic gap between the Real thing and
รู้สึกว่ามันจะมีช่องว่างระหว่างของจริงกับของเซินเจิ้นอยู่นะ แหมทำเป็นขิง แม่นุ่ม ได้บีโคตรกระจอก ไม่ชินเลยการเล่นตัวเทนๆอะไรเงี้ย มัน combo ยากมาก ถ้าได้เล่นเนจิก็ว่าไปอย่าง
Yes! I won!
เย่ ชนะแล้วเว้ย ไปซะ ในเนื้อเรื่องนี้
So
ตึงมากเลยนะในอนิเมะ
Sensei win too, the barrier will come down, right?
ในมังงะ ตราบใดที่ ลีกับอาจารย์ไกชนะเราก็สามารถจะจัดการในบาเรียนั้นได้ใช่ไหมล่ะ
Precisely.
หวังว่าอย่างนั้น นะ
Give it your best shot, you two.
ทำให้ดีที่สุดแหละพวกเธอทั้งสองคน หมายถึงลีกับไกนะผมเราก็จะได้ไปเล่นลีกับไกใช่ไหมนั่นแน่กูว่า แล้ว
The tag Neji mentioned should be around here.
คู่นี้แหละมันแน่นอน ไอ ยันที่เนจิบอกน่าจะอยู่รอบๆนี้นะครับอาจารย์ไก
Okay, Lee, run like the wind!
ใช่แล้วล่ะ ลี วิ่งให้เหมือนกับสายลมไปเลย
Yes, sir!
จัดไปครับอาจารย์ คู่นี้มันต้องดีดแน่ๆ character you control has been switched ไก่นะผมโอเครีบไปหากันเถอะเข้าใจไหมลี ทางนี้เหรอใช่นี่ไงข้างหน้านี่ผมจำได้เอ้านี่พ้นมาแล้วไอ้เปรต ก็มีหินข้างหน้าอันนึง ก็เก็บก่อนเลยแล้วกัน
That is one down.
ล่วงไปหนึ่ง
On to the next one.
มุ่งไปสู่จุดหมายอันต่อไป นี่คือพลังแห่งจิตวิญญาณเร่าร้อนของวัยรุ่นดูท่ากระโดดแม่งสิ นี่ไงเจอละ
That should do it.
อย่างนั้นแหละครับอาจารย์ ฮะ เฮ้ยมาเฮ้ยไก่ก็สัมผัสได้ว่ะ
Guy Sensei, what is wrong?
อาจารย์ ไก่ มีอะไรเหรอฮะ
Just as I suspected, the Akatsuki seems to have set a trap.
อย่างที่ฉันคิดไว้ เลยอะ ดูเหมือนว่าพวกแสงอุตสาหมันจะตั้งกับดักใส่พวกเรานะลี นะ
What are these?
นี่บ้าอะไรกันเนี่ย
I see.
อย่างนี้สินะ
So peeling off the tags triggers a trap to prevent their enemies from gaining entry.
ใครที่ ดึงยัน ออกจะโดนกับ ดักที่พวกเขาตั้ง ไว้ ไม่ยอมให้ enemy เอ้ยไม่ยอมให้ศัตรูเข้าไปได้ง่าย สินะ
I never thought they would be copies of us.
ผมไม่เคยคิดเลยว่า จะได้สู้กับ
This is
ร่างก๊อปปี้ของตัวเองอะนะนี่มัน
absolutely fantastic!
แม่งโคตรสุดยอดไปเลยว่ะ ผมไม่อยากจะเชื่อผมจะได้สู้กับตัวเองเนี่ยนะ
I cannot believe I get to fight myself! Guy Sensei,
มันดีอาจารย์ไก
please leave this to me.
ได้โปรดเถอะให้ผม จัดการเรื่องนี้
I will win, there is no question!
ผมชนะแน่นอนไม่ต้องกลัวห้ามถามอะไรทั้งนั้นน่ะ อย่างนั้นเหรอ
Ah, what marvelous spirit!
นี่มันจิตวิญญาณบ้า
Even I couldn't stop you now!
อะไรกันเนี่ยฮะ ฉันก็หยุดนายไม่ได้แล้วจังหวะนี้
All right, I'll be your backup.
<laughs> โอเค เดี๋ยวฉันจะ เป็นกำลังเสริมให้นะ
Come, Lee!
ไปกันเถอะลี
Fight like there's no tomorrow!
สู้เหมือนว่าพรุ่งนี้ไม่มีอยู่จริง จัดไปครับผมมันจะเปิดประตู ที่9เลยครับเดี๋ยวได้ครับท่าน
Yes, sir! Thank you very much!
ขอบใจมากนะ
Go on, show me the fire in your soul!
ไปเลย โชว์สปิริตแห่งวิญญาณของพวกเราให้ไอ้ของปลอมนี่ดูซะ
Here I go!
งั้นผมไปแล้วนะ มาเลยได้เล่นเป็นลี นี่แหละ เดือด ปะรือปะรือขอแบบเลือดสัก8หลอดได้ปะ ฮะ2หลอดไม่พอหรอก นี่ มันก๊อปปี้เราเออชิบหายแล้วคนห้าสลาตัน โดนเปิดก่อนฝากด้วยอาจารย์ แลกกันเว้ย เลือดเท่ากันเลยนะ นี่ ตัวปลอมแกไม่ใช่อาจารย์ฉันสักนิดสักนิดเดียวโขกหัวไปวิชาหมัดเมาปุ๊บบัวบานภายนอก ตูม โคโนฮะสลา ตัน ยังไม่หมดแค่นี้หรอก โอ้ยมันหลบได้จังหวะสุดท้ายเป็นไปได้ไงกัน บ้าเอ้ยบ้าจริงๆ มาไหมมาไหมขโมยใหม่ขโมยใหม่เอาเอาเอา เอานึกว่าตัวกูไอ้เวนเอ้ยแม่งเสื้อเสือคล้ายๆกันอีกไปขึ้นไป ขโมยกากาต่อได้จังหวะนี้แหละ ไม่รอดแล้วอาจารย์ ผมขอปิดฉากเลยแล้วกัน โดน ชื่อท่าอะไรแล้ววะท่านี้
Win!
ต้องแปลว่ายังไงดีวะ พลังเร่าร้อนแห่งจิตวิญญาณหนุ่มสาวเหรอ
Ninja as well.
<laughs> ท่าควยอะไรวะ โอเคครับผมคิ้วหนาชนะแบบ กากเลือดนิดเดียว 1/4% ไม่ยังได้ S อยู่ แต่ อยากเล่นอีกอะ โถ่เอ้ย พอได้เล่นตัวที่ชอบก็ได้เล่นแป๊บเดียวซึ่งงั้น
Okay, I won!
ผมชนะแล้ว หายไปชิวๆใน เรื่องนี้ตึง
That was some good fighting.
มือจัดอะบอกเลยไอลีกับลีตัวปลอมเนี่ยสู้กันอย่างมันนั่นเป็นการต่อสู้ที่เยี่ยมมาก โอ้
Yes!
ใช่แล้ว
I wonder if Neji and Tenten are all right.
สงสัยจังเลยว่าเนจิกับเทนเทนน่ะจะเป็นไรหรือ
It is probable that the same trap was...
เปล่า น่าจะโดนกระดักแบบเดียวกับที่เรา
No. If they face the same obstacle, then there'll be no problem.
ไม่ ว่าพวกเขา จะเผชิญหน้ากับ ปัญหาอะไร
They're members of Team Guy, after all.
เขาคงไม่มีปัญหาอะไรทั้งนั้นเพราะเขาคือสมาชิกของทีมไกยังไงล่ะฮะ
That is true!
นั่นก็จริงนะครับผม
All right. I better contact Kakashi.
โอเค รีบติดต่อคาคาชิซะดีกว่านะ แล้วก็ตัดกลับไปเป็นตรงนู้นชิมิ ผนึกเหลืออันสุดท้ายแล้วล่ะ ข้างหน้านี่เอง ใครจะเป็นคนเอ้ย ใครเป็นคนไปปลดวะจำไม่ได้ แล้ว
I've just received word from Guy's team.
เพิ่งได้รับรายงานจากไกมาแหละนะดูเหมือนว่าผนึกทุกอันจะโดนถอดออกหมดแล้ว
They've removed all the seals.
Then...
งั้นก็
Right.
ใช่แล้ว
It's time for us to make a move too.
มันคือเวลาที่เราจะได้เคลื่อนไหวกันแล้วนะ แล้วครับผมต่อไปนี้แหละคือของจริง โอ้ยซากุระเหรอ คากาชิถอดแล้วซากุระ
First, break this boulder.
ก่อนอื่นเลย อัดไอหินนี่ให้กระแจกให้ทุยให้กระเจิงกับแตกกลายเป็นกระแตกเหี้ยอะไรไม่รู้เมื่อกี้
Sakura, if you would.
ซากุระ ไหวไหม
Here I come!
ไปแล้วนะ ดึงปุ๊บพลังช้างปานโอ้โห แข็งแกร่ง แข็งแกร่งจริงๆ สมชื่อลูกศิษย์ซึนาเดะ เอาแล้วครับผมต่อไปนี้จะได้สู้กับแสงอุษาแบบน่าจะเต็มรูปแบบแล้วเอ้ยยังดิ ยังปะไม่รู้ดิ มันคือโอ
Okay,
เค
is everybody ready?
ทุกคนพร้อมแล้วนะ
You got it.
รับทราบ
Gaara, we're on our way!
การะ อีกนิดเดียวเท่านั้นจะถึงแล้ว โอเคกลับเป็นนาโตะนะครับผม เฮ้ย save แล้วเหรอ save ป่ะเมื่อกี้เอาเลยครับผม ส่วนเนื้อเรื่องของ แสงอุษาจะเป็นยังไงต่อไปการะจะรอดหรือเปล่าเดี๋ยวมาติดตามชมกันใน part ที่5นะครับผมสำหรับ part นี้หน่วยทีม7ก็ต้องขอลาทุกคนไปเพียงเท่านี้นะครับผม บ๊ายบายครับผม see you again ครับ